Final look ก็คือยังไม่เริ่มอ่านเลยนั่นเอง
We love Thai people.
I don't know what you're on, man.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8:30นะคะ จริงๆก็ตั้งปลุก 7:30เพราะว่าอยากตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนปกติเนาะ แต่เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็คือนอนดึกมากแล้วก็ตื่นเช้าตลอดนะคะ ก็เลยแบบไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวแล้วก็ไปโรงเรียนไปอ่านหนังสือกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา 9:27 ก็คืออ้อยอิ่งมากนะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำที่ปอชอบกินมาก แบบว่าเป็น T&T Jasmine Tea แล้วก็มีแบบ coconut jelly ข้างในคือดี ไปแล้ว ก็คือจากบ้านจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
Since they're reporting earnings after the bell that.
นั่นเอง โอเคแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือทาแค่คอนซีลเลอร์แล้วก็ลิปมันเอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ลิปสติกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือ final look เสร็จแล้ว วันนี้นะคะปอก็จะพาทุกคนมาดูแบบ vlog one day ก่อนสอบมิดเทอมตัว finance นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมง ตอนนี้ก็เป็นเวลา9:34 นาทีนะคะ ก็คือแฟนไปส่งที่โรงเรียนเนาะ แล้วก็เราจะอ่านหนังสือกัน คือจริงๆปกติตารางเรียนของปอนะคะ จะมีเรียนตั้งแต่ 8:30วันนี้นะคะ แต่ด้วยความที่พรุ่งนี้มีสอบมิดเทอม เขาก็เลยยกเลิกคลาสนี้นะ แล้วก็มีเรียนตัวเดียวนะคะ ก็จะเป็นตอนบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งก็คือตัว Marketing Research นั่นเองเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยถึงตอนบ่ายก็ไม่มีอะไรเลย ดังนั้นเราก็จะมาอ่านหนังสือที่โรงเรียนกันนั่นเองนะคะ โอเค ทีเนี้ยมันมีเพื่อนในห้องคนหนึ่งบอกว่า finance อะที่นี่เขาไม่อ่านว่า finance กัน เขาอ่านว่า finance เราก็จะมาถามแฟนปอนะคะว่าเขาอ่านว่าอะไร How do you call finance? Finance. ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน ตอนนี้ปอจะมาแบบว่าซื้อขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากินตอนเช้านิดหน่อย เพราะว่าเราจะอ่านหนังสือเราจะต้องมีอาหารเข้าท้องด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เบเกอรี่นี้จะอยู่แถวโรงเรียนนะ ก็ไม่ไกลมากนะ มันคืออันนี้ มันก็คือฮาโลวีนนะ มีแบบคุกกี้ แต่ว่าที่นี่คือ homemade มากๆ เขาก็คือทำอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้ก็คือที่ปอได้มานะคะ ก็จะเป็นแฮมชีสนะ แล้วก็ fruit tart นะคะ แล้วก็แฟนก็คือกิน cheese stick นั่นเอง อันนี้ก็คือทางไปโรงเรียนนะคะ ก็จะเริ่มแบบมีใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เป็นเริ่มสีส้มสีแดงอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบ fall แล้วนะคะ ก็อากาศตอนนี้ 10 องศานะ ประมาณนี้ ถึงแล้วโรงเรียนนะคะ ก็สำหรับคนที่เปิดคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ ก็โอปอเรียนที่ BCIT Burnaby นะคะ ก็ นี่ อันนี้มันจะไม่ได้เห็นป้ายนะ เพราะว่า โอปอมาตรงแบบห้องสมุดนะคะ ห้องสมุด ช่วงนี้มันเงียบหน่อยเพราะว่ามัน 10 โมง 10 นาทีประมาณนี้เนาะ ซึ่งเวลาเนี้ยเขาก็ยังแบบว่าถ้าใครอยู่ในห้องเรียนนะ ก็ยังเป็นในช่วงเวลาเรียนอยู่นั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นที่ที่ยืมของยืมที่ชาร์จอะไรต่างๆนะ เป็นอยู่ในช่วงฮาโลวีน ก็คือโซนที่อปอชอบที่สุดในห้องสมุดนะคะ จะเป็นโซนเหมือนกับ quiet area ซึ่ง อยู่ชั้น 2 นี่มันคืออันนี้ อยากบอกก่อนว่าวันนี้ที่ผมมาอ่านหนังสือแต่เช้า
อ่านหนังสือแต่เช้า
ไม่เช้าหรอก แต่ว่าที่มาอ่านหนังสือก่อนอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ที่สอบอะก็คือสอบ 7 บทนะคะคน 7 บทได้ไม่ผิดเลย 7 บท แล้วก็คือยังไม่เริ่มอ่านเลยนั่นเอง วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบ อ่านทั้งหมด ภายใน 1 วัน นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะกลับกี่โมงแล้วอ่านจบไหมนั่นเองเนาะ โอเคค่ะทุกคนก็ จบไป หนึ่งบท ครึ่ง ตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายโมง 20นะคะ ก็มีเรียนตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะแต่ว่าวิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่แบบไม่ได้สำคัญมากนักนะคะ ก็คือเป็นวิชา Marketing Research Thank you ออกมาฝนตก โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร ก็คือวิชาเนี้ยมันแบบไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นละกันเนาะ ก็คือเป็นวิชาที่เขาสอนว่าเราควร research ยังไง แล้วก็ทำ report ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เราจะเรียน อันนี้จะเป็น lab เนาะ แล้วก็เรียนประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ แต่ปกติเขาจะปล่อยเร็วเนาะ ก็ เราจะได้มาอ่านหนังสือต่อ แต่ว่า วันนี้ตอน 4 โมงเย็นนะคะ จะมีอีเวนต์ เพราะว่าโอปอเป็น VP เป็น Vice President ของอีเวนต์ที่ชมรมหนึ่งของโรงเรียนนะคะ แล้วเขาก็มีอีเวนต์เกิดขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยวโอปอจะแวะไปอีเวนต์หลังเลิกเรียนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมาอ่านหนังสือต่อนะคะ ตอนนี้ก็คือฝนตกหนักนะ แต่ว่า จะถึงตึกแล้ว โอเค ก็คือเมื่อกี้ที่นั่งไปประมาณ 3 ชั่วโมง อ่านไปได้ 1 บทครึ่งนะทุกคน ก็ไม่แย่หรอก อันนี้ก็คือจะเป็นชั้นแบบชั้นข้างล่างนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นห้องที่มีคอมพิวเตอร์ แต่ว่าห้องที่เราเรียนไม่มีคอมพิวเตอร์นะ
Am I late? Huh?
Yeah, you late.
Huh? I am late?
อันนี้ก็คือชาร์จเผื่อไว้ เพราะว่าเราจะอ่านหนังสือต่อนั่นเอง โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือบ่ายสองสิบห้า บ่ายสองครึ่งประมาณนี้นะ ก็คือเลิกเรียนแล้ว เพราะว่า อาจารย์ปล่อยไว <laughs> บอกแล้วคาบนี้มันชิล ตอนนี้นะคะ โอปอก็กำลังจะไป อุ่นข้าว แล้วก็มานั่งกิน แล้วก็อ่านหนังสือ อันนี้ก็คือจะเป็นข้าวที่แบบทำมาจากที่บ้านนะคะ ก็คือเป็นข้าวผัดนะ ก็เดี๋ยวไปอุ่นกัน
Yesterday too.
Math? What kind?
Ilya, you wanna be in my video?
For what?
<laughs> For my YouTube, bro.
Let me put on a hat. Let me put on
Oh. <laughs>
Here, let me.
So what is this? This set wrap, set wrap.
One thing for everybody. I love Thailand. We love Thai people.
Look, look. Oh, wow. Look at these notes, man. Drugs.
This is a little study snack. Opal is studying really hard today.
Yeah?
Very hard.
Look at Lynn. Hi, Lynn. Yeah. อันนี้ก็คือห้องเมื่อกี้มีคนเรียนต่อนะคะ เราก็เลยต้องย้ายมาห้องนี้ <laughs> เฮ้ยนี่คนไทย คนไทย เฮ้ยดู Stephen over here. Right, Farhan?
So here we have an event.
Do we need to do something?
We're coming uninvited. But
I invited. <laughs> โอเค เราจะไปอีเวนต์กันนะคะ
You wanted me to give a speech today.
For what? For
Interest rates. Interest rates. Yeah.
<laughs> Mortgages.
My program doesn't have it. So that's why I'm
Already?
Nice. And look down again. And look up.
Look up and down.
Pull back. Perfect. Can you, chin up slightly more? Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือปออยู่ในห้องสมุดอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5:30เนาะก็เดี๋ยวเราจะเหลืออีกประมาณ 4 บทที่ต้องอ่านภายในวันนี้นะคะ ก็การที่เราได้อ่านกับเพื่อนเมื่อกี้นะ ก็คือทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วว่ามันมีทั้งหมด6บทนะคะ ไม่ใช่7 <laughs> โอเค ไปอ่านต่อ เนี่ยก็คือพอตอนเย็นนะคะ ก็จะแบบมีคนเยอะมากขึ้นเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ6:30นะ อันนี้ปอก็จะจบบทที่3แล้วนะ ก็ค่อนข้างไวใช่ไหม ก็จะเหลืออีกแค่3บทเท่านั้นนะคะ ก็จริงๆห้องเนี้ยคือห้ามพูดเลย ห้ามส่งเสียงดังนะคะ มันเป็นห้องแบบว่า silent study room นะ แต่ว่าคือเมื่อกี้มันด้วยความที่มันตอนเย็นใช่ปะก็จะแบบไม่ได้มีคนมาใช้ห้องนี้เยอะนะคะ ก็เมื่อกี้มีคนหนึ่งนั่งตรงนี้ แต่เขาออกไปข้างนอกปอก็เลยแบบเอามือถือมาถ่ายมาพูดในนี้นะคะ ก็ข้างหลังจะมีกฎนะ เดี๋ยวปอก็จะถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าเนี่ยดูความเงียบดีคือเงียบมาก ชอบ ข้างนอกก็คือมืดแล้ว มืดแล้วนะคะ ก็ วางแผนไว้ว่าคือเนี่ยมันจะปิดประมาณ2 ทุ่มนะคะ ก็ ถ้า แฟนยังไม่มารอแฟน <laughs> ถ้าแฟนยังไม่มาก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปนั่งที่ไหนกันดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนถึง2 ทุ่มแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนก็คือทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มบทที่ 4 แล้วคร่าวๆก็คือเป็น finance ที่แบบยังไม่ได้แตะเลขเลยนะ ก็คือ เขาก็จะเล่าว่าแบบ mortgage เป็นยังไง loan คืออะไร ประวัติความเป็นมาอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ ก็คือยังไม่ถึงตัวเลขนะ ก็เลยยังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แล้วก็ 4 บทที่ผ่านมานะคะ มันก็คือความหนาประมาณเท่านี้ หนังสือเล่มนี้ก็คือนี่ ก็ อ่านไปเยอะอยู่นะ แต่จริงๆนะทุกคนคืออยากจะบอกว่าแบบ BCIT ใช่ป่ะ ทุกคนก็จะประมาณว่า เออ connection เรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือจริงๆแล้วว่าเพื่อนที่ BCIT ก็คือ เราควรที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนหลายๆคน สนิทกับเพื่อนหลายๆคนนะคะ ไว้เพื่อที่ว่าอย่างเวลาสอบอย่างเงี้ย คือถ้าเราเป็นคน friendly เราเป็นคนแบบเข้าหาคนเก่งอะไรเงี้ยเนาะ ก็เราจะได้ โน้ตมาแบบฟรีๆ นะคะ ก็คือเป็นโน้ตของเพื่อนนั่นเองเนาะก็ เพื่อนคนเนี้ยที่ให้โน้ตปอมาเขาก็ไม่ได้ให้คนอื่นนะคะ ดังนั้นก็ ถ้าเราแบบเป็นคนแบบว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ่อนน้อมถ่อมตนโน่นนั่นนี่นะ ก็แบ่งปันเผื่อแผ่อะไรเงี้ยเนาะ ก็เขาก็จะให้ โน้ตมา สิ่งที่ปอทำก็คือโอปออ่านจากหนังสืออ่านจากสไลด์นะคะ ก็ดูว่าสไลด์เขาแบบเน้นอะไรเนาะแล้วก็มาอ่านในหนังสือแบบเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาจดโน้ตของตัวเองเสร็จพอจดโน้ตตัวเอง แล้วก็อ่านโน้ตของเพื่อน เพื่อดูว่าแบบเราขาดอะไรไปหรือเปล่า หรือว่าเพิ่มความมั่นใจในที่เราอ่านไปนะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นเทคนิคหรือเป็นสิ่งที่เราพอใช้เวลาอ่านหนังสือสอบนั่นเอง อ่านต่อ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือทุ่ม 35นะคะ ก็ยังไม่ได้เริ่มบท4นะ เพราะว่า โอเอ เหนื่อยอะ โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะกลับห้องเงียบ ไปพยายามอ่านหนังสือต่อนะคะ โอเคตอนนี้ก็คือทุ่ม 49แล้วนะคะ ก็คือแบบเนี่ย ปิดไฟไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนนี่ก็คือสว่างนะ นี่คือปิดไฟไปครึ่งหนึ่งนะคะ เขาก็จะเปิดในโซนที่แบบยังมีคนอยู่นะ แต่ว่า เราก็ควรจะเริ่มเก็บของแล้วนะคะ ก็คือปกติเขาก็จะมีให้ยืมแบบสายชาร์จปกติเนาะแต่ว่า ด้วยความที่ห้องสมุดจะปิด2 ทุ่มนะคะโอปอก็เลยเอาของตัวเองมานะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแบบรีบไปคืนเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สิ่งที่โอปอเอามาในวันที่จะหนังสือสอบนะคะ ก็จะมีเนี่ย หนังสือเรียนนะคะ แล้วก็คอมเวลาแบบไว้ดูสไลด์เนอะเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็iPad ไว้จดนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันก็จะมีบางวันที่ปอไม่ได้แบบเอา iPad มาใช่ไหม ปอก็คือจะทำเป็นแบบว่าไฮไลท์แล้วก็มีเป็นโน้ตแปะแบบว่าสรุปของ แต่ละหน้าหรือแต่ละหัวข้อไปนะคะ โอเคเก็บของแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นเป้ที่ปอใช้เวลามาโรงเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นยี่ห้อพาทาโกเนียนะ ก็คือที่ปอเลือกอะมันก็จะเป็นประมาณว่าแบบกันน้ำเพราะว่าที่นี่ฝนตกบ่อยใช่ไหม แล้วก็แบบ support หลังอะไรพวกเนี้ย เพราะว่า แบกมาเยอะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคนที่แบบยังเหลืออยู่ ก็ไม่ได้เหลือเยอะนะ ความมืดนะคะ ตอนนี้ก็คือเกือบ2 ทุ่มนะ แล้วก็ยังอยู่ campus หรือว่ายังอยู่โรงเรียนอยู่นะคะทุกคน นี่ก็คือเป็นแบบว่าบรรยากาศในช่วงนี้นะคะ จริงๆ ตอนนี้ฝนตกแบบปรอยๆนะ แต่ว่าคือแจ็คเก็ตตัวเนี้ยบอกมันมีhoodie อยู่ข้างหลังนะ มันเท่มาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ แต่ว่ามันไม่ได้เปียกมากปอก็เลยไม่ได้เอามาใส่นะคะ แล้วก็ปกติแล้วอะถ้าเกิดฝนตกแล้วปอกลับบ้านเองใช่ไหม ปอก็จะเอาร่มมานะคะ แต่ ด้วยความที่วันนี้แฟนปอมารับนะ ก็เลยไม่ได้แบกร่มมา เพราะว่าถ้าแบกร่มมามันก็จะหนักอีก นะคะ อันนี้ก็คือ Tim Hortons ที่ปิดไวมาก คือทุกอย่างอะปิดหมดแล้วตอนเนี้ย คือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาอ่านหนังสือตอนดึกๆนะ แนะนำว่าให้ซื้ออะไรมาติดไว้แล้วกันเนาะ เพราะตอนเนี้ย บอกตรงๆว่าหิวมากไม่ไหวแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรกินด้วยนะคะ อีกประมาณ1 ชั่วโมงนะ เราก็จะกลับละ โอเค ตอนนี้ปอนจะเดินไปตึกข้างหน้านะคะ ให้ดูบรรยากาศโรงเรียนตอน2 ทุ่ม โอ้โห น่ากลัวอยู่นะ <laughs> ความจริงนะคะก็คือมีเพื่อนอ่านด้วยเงี้ยมันก็โอเค ก็ดีนะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะเราต้องอ่านคนเดียวนะ มันก็เลยประมาณนี้ โอเค เราก็จะมาเวียบเวียบ ให้ประตูเปิดให้เรานะคะ โอเค จริงๆก็จะมีแบบนี้ทุกประตูนะ โอเค แล้วก็ล็อกเกอร์พวกเนี้ยเราสามารถแบบ เอามาใช้ได้เลยหมายถึงว่าเราไปเอาล็อกมา แล้วก็ใส่ของแล้วก็ล็อกได้เลยนะคะไม่ต้องแบบว่า จองหรืออะไรทั้งนั้นนะแต่ว่ามันจะเต็ม <laughs> มันจะเต็มทุกคนเราก็ต้องหาหน่อยนะคะ โอเคอันนี้ก็คือเป็นตึกข้างหน้าที่ปอก็ ชอบอ่านเหมือนกันนะแต่ว่าไฟมันจะน้อยๆตรงโซนที่แบบให้อ่านหนังสืออะ ก็เลยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะนั่งตรงไหนดี เนี่ยเห็นปะโซนเนี้ยมันมืด เนี่ยข้างบนน่ะมันอ่านหนังสือยังไงอะ โอเค ตึกนี้ก็คือจะปิดประมาณ 4 ทุ่มนะคะซึ่ง เราก็ยังพอมีเวลาอยู่นะ นี่ห้องพวกนี้นะคะจริงๆแล้วมันต้องจองนะแต่ว่าช่วงเนี้ยมันก็คงไม่ได้มีใครมาอ้าว มีหมดเลย เรามาห้องนี้ก็ได้ โอเคค่ะแล้วห้องนี้ก็เป็นของเรา ฮ่าฮ่า โอเคทุกคนเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ปอก็คือดาวน์โหลดไฟล์ที่เพื่อนทำสรุปใช่ไหม เผื่อว่าจะมาอ่านตอนที่ไปกินข้าวนะคะ เพราะว่าถ้าอ่านหนังสือเนี่ยมันไม่ทันแล้ว หลังจากนี้เราก็จะอ่านสรุปของเพื่อนแหละเพราะว่ามันค่อนข้างแบบต้องจำเยอะนะแล้วก็ สรุปก็คืออ่านไปได้ประมาณ3บท ครึ่งไม่ถึงครึ่งด้วยบท4ยังเยอะนะ โอ้ นี่ไงทุกคนที่อยากที่จะมาโชว์นะก็คืออันเนี้ยแจ็คเก็ตเนี้ยมันเป็นแบบว่าเก็บ hoodie ได้ทุกคน เนี่ยเอาให้ดูอันเนี้ยมันเก็บได้ใช่ปะ รูดซิปเก็บ hoodie รูดซิปรูดซิป นี่ก็จะเป็นแจ็คเก็ตแบบไม่มี hoodie นะคะแล้วก็ถ้าต้องการก็คือเปิดนะ แล้วพอได้ราคามาแบบตอนที่มันลด40เหรียญเอง โอเคเรียบร้อยนะคะ เราจะบอกลาโรงเรียนแล้วนะ แบบว่า ตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อ่านเนี่ยไม่ได้เข้าสมองเลยเพราะหิวมากนะคะ ดังนั้นเราก็จะออกไปหาอะไรกินแล้ว แล้วก็ตอนกลางคืนก็คือ จะอ่านแค่สรุปของเพื่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆเพื่อนนะเขียนสรุปดีมาก คือเขาแบบพิมพ์ใช่ไหม แล้วปอก็ด้วยความที่ปอมี iPad อะปอก็คือดาวน์โหลดมา แล้วปอก็ไฮไลท์เขียนเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นวันที่หนักไหม <laughs> วันนี้หนักของปอโครู้สึกว่าแบบเป็นไฟแนนซ์ที่อ่านเยอะมากแล้วก็จำเยอะเนอะคือมันไม่ได้เหมือนแบบไฟแนนซ์ปกติทั่วไปนะคะ ข้างหลังก็ นี่นะคะ SW1 นะ โอเค เรากำลังจะกลับบ้าน กลับบ้านกันเถิด คันไหนอ่ะ คันไหนเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มเนาะ แล้วปอก็จะไปกินข้าวนะคะ ก็ ร้านเนี้ยจะเป็น ร้าน ขายอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ แต่ว่า ก็จะเป็นร้านที่เราบอกก็จะชอบซื้อมากินนะคะ เป็นเจ้าของก็เป็นเพื่อนของแฟนเราปอนะ ก็จะไปซื้อกินในรถนะคะ อุ้ย กล้องเป็นไรอะ นี่ร้านนี้ Middle Eastern ก็คือวิ่ง <laughs> ฝนตกฝนตก วิ่งเข้ารถ นี่ก็คืออาหารแบบนี้ เป็นไก่แล้วก็ซอส แล้วก็ What sauce is this one over here?
Hummus.
And what's that? The pea?
Chickpea.
Chickpea ก็คือเป็น chickpea ซอสถั่วหน่อยๆนะคะ แล้วก็ข้าวเหลืองแล้วข้าวหมกไก่ แล้วก็ผักเป็นสลัดอย่างนี้นะ ก็ดูกระตื่น <laughs> ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็คือประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง ตอนนี้นะคะ ก็ กำลังจะ อ่านสรุปของเพื่อนนะ อันนี้ เพื่อนก็คือสรุปเป็นแบบ ไฟล์ใน document อันนี้ก็คือง่วงมากนะ เดี๋ยวว่าจะอ่านอันนี้จบรอบนึงแล้วก็นอนนะ เพราะว่าไม่ไหวละ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืน 45 นะคะ ก็ คืออปอเป็นคนที่เหมือนแบบว่าอ่านกลางคืนจะโอเคว่าตอนเช้าใช่ไหม ดังนั้นเราก็นอนดึกหน่อยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ ตื่นประมาณ6:30นี้เนาะแล้วก็ไปสอบ8:30ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็คืออ่าน สรุปของเพื่อนหมดแล้วนะ แล้วก็ ว่าจะอ่านสไลด์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เข้าไปนอนตี 1นะ แต่ว่าอยากบอกว่าคือเพื่อนๆในห้องทุกคนนะก็คือแบบตั้งใจเรียนกันหมดเลยนะคะ ก็อย่างวันนี้ที่เราเห็นแบบเพื่อนในห้องคนอื่นที่เข้ามาในคลิปด้วยนะคะ ก็เขาก็จะแบบอายุ 19 20 22 กันประมาณนี้เนอะมีคนหนึ่ง25 26 <laughs> คือแก่สุดนะคะ แต่ทุกคนก็แบบ ไม่ได้มองที่อายุอะไรอย่างงี้นะก็คือเป็นเพื่อนกันได้ทุกคนนะคะ คุยกันได้ ก็คือถือว่าดีมาก แล้วก็ผู้ชายวันเนี้ยที่เข้าคลิปเยอะที่สุดนะ อันนั้นอะ คือเขาตื่นแบบตี 4ทุกวันนะคะอันนั้นก็คือเขาจะเป็นคนที่แบบตื่นแต่เช้ามาอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็เป็นคนตื่นเช้า เราก็อาศัยนอนดึกเอานะคะ ก็คือทุกคนก็จะมีสไตล์การแบบอ่านหนังสือหรือการเรียนคนละแบบเนาะ แต่ที่ปอรู้ก็คือแบบทุกคนก็ ไม่ได้มีใครแบบเกเรเลยอะแบบว่า ตอนเรียนในห้องเนี้ยก็คือเงียบนะคะ ดังนั้นมันก็เป็นบรรยากาศการเรียนที่ค่อนข้างดีเนาะแบบว่าทุกคนก็แบบอยากมาเพื่อเรียนรู้อยากได้ความรู้จริงๆอะไรเงี้ยนะคะ โอเค ก็คือสรุปก็อ่านไม่จบนะคะ 6 บทในหนังสือ <laughs> ก็โอเคก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ฝากอวยพรให้โอปอสอบได้ด้วยแล้วกัน โอเค ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า คลิป vlog ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรเงี้ยฝากกดไลค์คอมเมนต์ได้นะว่าแบบอยากให้อปอทำอีกหรือเปล่าแบบชอบแนวนี้หรือเปล่า หรือว่าอยากให้ทำแนวไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Okay. So how was it? How was the exam? How was the exam?
Daniel John, this is for you if you're watching this, man. That was hard.
Yo, Nathan, how was exam? How was exam?
Bro, okay, look, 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 look.
Yeah, send a message to Daniel John.
All I'm saying is, Daniel, I don't know what you're on, man. I don't know what you're doing, bro. Like, look at us. Look at us. Lin Deep said damn during the exam. What?
It was so bad.
Like, bro, like, this is not fun.
This is not right.
This is not fun.
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือจะบอกว่ามันยากมากจริงๆ ก็คือดูจากเพื่อนแล้วก็คือพอตอนออกมาจากห้องสอบใช่ปะ คือเพื่อนบอกว่าขอกอดหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมันยากมากว่าสิ่งที่อ่านไม่ได้ออกเลยจ้ะออกแต่สิ่งที่ไม่ได้อ่านนะทุกคน เศร้า แล้วเราก็ยังต้องไปเรียนต่อนะคะ แบบตอนแรกอะคือเขาเป็นอาจารย์ที่แบบว่าสอน econ ด้วยนะคะแล้วข้อสอบ econ ง่ายมาก ทุกคนก็เลยแบบ คิดว่าอันเนี้ยก็คือจะง่ายเหมือนกัน แต่ว่ามันยากเกินไป แต่จริงๆถ้าเห็นสภาพอะวันนี้ก็คือ ไม่ได้แต่งหน้าหนึ่ง ผมแบบ โอเค นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์ให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจ โอเคค่ะทุกคนก็ปิดคลิปจริงๆแล้วนะคะ โอเค บ๊ายบาย